ไปนะครับสำหรับการออกเจใจใจนักแสดงนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันครับเราจะให้พบกับการร่ายรำถวายมือด้านโอกาสบัดนี้ครับผม
สาธุ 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 สิบนิ้วนอบน้อม เด็กคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ณ บัดนี้ทีมงาน กล้วยหอมบรรจงศิลป์ น้อมกายถวายเกล้า ด้วยศรัทธาอันถือมั่นแห่งพระสงฆ์ผู้ทรงพรหมจรรย์ ตลอดทั้งพระคณาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถาน พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้ง พระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทาง เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเทวาอารักษ์ที่สิงสถิตณสากลโลกนี้ ทีมงานลิเกกล้วยหอมได้ทำการร่ายรำถวายมือ เพื่อเป็นสิ่งสักการะและขอเข้ามาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถาน โปรดอำนวยอวยพร อำนวยอวยชัย ให้กับคณะท่านเจ้าภาพขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครขอให้ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าวเปลือกปีนี้ขายได้กิโลละยี่สิบบาท ขอให้ทุกท่านนั้นปราศจากการอพยพ ขอให้ท่านพบแต่สิ่งสงบ และสงบ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านนั้น มีเวลาซื้อหวยซื้อหุ้นแบบสบายใจสบายใจ ขอให้ทุกท่านถูกหวยถูกหุ้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มาชมลิเกกลับไปขอให้ผัวยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ดุไม่ด่า ตลอดกาลนานเทิน
สาธุ ต้องត្រូវចិត្តមើលបដៃលេងជ័យហើយណោះ วันนี้พบและสัมผัสกับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับดาวร้ายสุรพงษ์นะฮะดาวตลกน้องโชเชดาวตลกน้องกรีนดาวตลกน้องปลูนะครับวันนี้พบกับพระเอกกันกวีพระเอกเกรียงศักดิ์พระเอกน้องอุ้มกังฟูน้องป๊อกเป๊กกลวัฒน์นะน้องอังไกรลาภนะน้องไอซ์กตัญญูน้องโล อาเกรียง ไกรนะครับน้องแซมกิติศักดิ์นะฮะ พบกับนางเอกน้อง กีตาร์น้องกวางทองน้องไก่นา นะน้องเกวลิน น้องกมลชนกนะพร้อมกับน้องปลอยใจนะพบกับดาวร้ายน้องลุกเกริกชัยนะน้องภูกัปตัน นะและคนสุดท้ายน้องอาทอยกายสิทธิ์นะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อส่องแสงรุ่งเรืองชัยนะครับ น้องพลอยมาอยู่ประจำแล้วนะ คุณพ่อฝากมาแล้วไม่ได้มา ไม่ได้มากับคุณพ่อพรุ่งนี้นะมากับกล้วยหอมตลอด ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อย
ซอยน้อยยิ้มสละพร้อมซอย
สายดารนา
แต่ด่าเนี่ยมือ
นี่นะ
ว่า ว่ามันว่ามันนี่ก็ใช้ได้เลย
ช้าช้า ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอามาลีเวน
ให้มาดิวะ
เอามาลีเวน
ให้ให้มาดิวะ
มาเปของเขา
ของเราก็มา
ตะละลา เอาหุย โอ เรา
ลีโอ
ใครมีมะกรูด
เอามาแลกกับมะนาว
ใครมีลูกสาว
เอามาแลกลูกเขย
เอาวะเอา
ลูกเขยละเก
ตะละลา เอาหุย
อา
โอ เรา
หงทอง
เพลงเพลงนะ เพลง เพลงเพลงนะเพลงพระเพลงเพลงสลอเรงดักรอกนายเนียวอายาอายานาปลาทุไรนะกระตกอกระไตนะกระปึดจักร
ยะอาเพลงเพลงเพลงพระอาเพลงเพลง เพลงเพลงเพลงพระเพลงเพลงเคยคันก้นกระเบนมีโรสากระบอก
โลก เยี่ยฮึ ฮึ ฮึ
อัชชา ฮึบ ฮึบ สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ซอย
สอยสอยนะพี่น้องฟังสอย คนดูมีแต่คนอ้วนอ้วน ส่วนละแก มีแต่ผู้จ่อยจ่อย อยากจะอ้วนหรือจ่อยมันก็มีบ่อยคือตา
หอยอะไร
คนจักรแล
คิดว่าคนในนั้น คนงาน อาคุณเสจัน จันทอง
เฮ้ย
ให้มาพบน้องชายหลังเวทีด้วยนะครับ คุณเสงกัน นะฮะอยู่ที่ไหนมาพบหลังเวทีด้วย
เออลิเกนานบันบางบันโอน
เออเออลูกมันไม่โอนนานเถอะ ก่อนที่จะจบจากการไร่รำครับ
ย่า
ศิลปินหน้าเวที
ทำไมครับ
ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
โอ้โห
ไม่ขอสิ่งอื่นสิ่งใด
ไม่เอาค่าตัว
ศิลปินขอแค่เสียงกระทบปรบมือเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับ การได้รับที่นี่หน่อยครับ ผู้ไอ้เหมือนไงซีนยา หรือทำให้เอาคา